สวัสดีครับ อยู่กับสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้ก็ พามาดูเมกานะครับ
ไอเสื้อผมไปได้จับ <laughs> ไอไปดำ
มึงมาเอาเสือไอ้ายนี่ขัง ทบ1
โอ้แบตไปเลยเว้ย เฮ้ยแบตนี่มันสารแหกูมาเลย
เอาบ่ท่านเก็บบ่สี ตอนนี้เมกา 7E ครับตอนเดียว
ใช่ครับ หัวกันที
คัสซีสวยไหมครับนี่
เว้ย เฮ้ยคนเอาไปจริงเหรอ
อันนี้โดนยำแล้วครับท่อแคทเบิ้ลมึงวัน เบิ้ลมึง ทำไมมันหอนกว่า อันนี้ก็จะไปส่งลูกค้านะครับเขาสั่งหัวคัสซีนะครับ เดี๋ยวรอจะไปขึ้นดัมครับตามใจครับ
บอส ไอ้มด
ตอนนี้เป็น Jo7e ครับ ตอนนี้ ลักษณะพิเศษคือหม้อน้ำมันจะอยู่ล่างครับ มันจะเป็นอุ้มลมเปิดหัวดิล่ะ เปิดหัว ทหารโขงเอ้ย นี่ครับ นี่หม้อน้ำจะอยู่ล่างครับ เพราะว่า เอ้า
นี่ครับนี่คือทีฟ้า
ตัวใหม่ครับตัวนี้เป็น 7E
หม้อน้ำเก่า หม้อน้ำที่
โอ้ย แรง
อะไร
ดู
ฮะ เว้ย
ไอ้ดีหลุด
ไฟดีรุด เอาขับตีนหนักตีนหนักแบบนี้หรอ ไปเอาไอ้ อยู่ใน
เบอร์ 7เลยแล้วคันไง
นี่อยู่ในกล่องกับรถเกียร์คันเก่าอ่ะ
ตัวนี้เป็นต้องเป็นคัสซีของ FC นะครับนี่ FC ครับ FC 1J ครับ JP 7E
โยม เกียร์ช้าไหม
ฮะ
ไปเกียร์เร็วไหม
ไหน จะเร็วดิ
เกียร์เร็วใช่ไหม
เพราะว่าถ้าหัวตอนเดียวมันก็จะขึ้นF4 ครับ F4 ถ้าเป็นหัวแคปมันจะขึ้นโค้ด FD FD
ตามจริงนี่ยังไม่ได้รีเมคเลยเนาะ
งอนดีแต่ว่า
ยังไม่ได้รีเลยเนี่ย
เดิมๆบ่
นี่ถ้าโบตั้งแต่แรกถ้ามันหอนอย่างเงี้ย
เรื่องทำอะไรเลย เด็ด
คือคีบ มันทำงานไปอ่ะ นี่ก็เป็น
คัสซีสวยทั้งเส้นครับตัวนี้ ของอู่ นิธิวัฒน์ครับ
ลองถามดู
อะไร เอ้า โอ้แสดงว่าไดมันแรงอยู่
เบอร์8กับเบอร์10เยอะ
แต่ไร ตัวนี้เป็นโบแปรผันครับโบไฟฟ้าครับ ตัวนี้เป็น 7E ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่เขาบอกว่านี่ ไอตัว เขาเติมหม้อน้ำตรงนี้ครับ ก็หัวไม่มีผุนะครับ นี่ไอตัวนี้ต้องเอาไปอุดทิ้งให้หมดครับใช้ไม่ได้ครับแล้วก็ก่อนใช้ถ้าจะให้ดีถอดไอดีถอดอะไรออกล้างให้หมดนะครับ ไม่ต้องถามนะครับ ขนาดท่ออะไรนี่มันตันหมดแล้วครับตัวกรองตัวดักอะ ดีแม็กผมไปแล้วครับได้ผ่าเครื่องใหม่นะครับยกเครื่อง300,000 กว่าโลครับ ดีแม็กคันที่บ้านครับ EGR ไม่ได้อุดครับ เรียบร้อยเลยครับ ปีนี้ใครบอกเศรษฐกิจไม่ดีครับรถดำทุกอู่แทบทำขายไม่ทันครับขายดีขายดีมากครับ โดนหมดเหมือนกันหมดครับ ซื้อรถมาแข่งกันตัดราคากันหมดครับแต่คนขายเขาไม่ได้ตัดราคานะครับ เหมือนว่า น่าจะ มีเท่าไหร่ก็ขายไม่ทันครับรถน่าจะดีดราคาขึ้นเลยครับเขาบอกว่า ไม่รู้ว่ามันมาแพงหรือเปล่าครับ หัวสวยครับ
เดี๋ยว เฮ้ยตัวนี้รุ่นพับกระจกได้หรือเปล่าวะตะดม
แต่พับเบิ้งนี่ล่ะไป
ใช่ไหม พับได้ไหมวะ
ไม่ได้หรอกจะพับยังไงนี่ดูอ่ะ
พับได้ไหม
บ่ได้ พับได้ขามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเออเท่เถอะวะ เท่เท่เท่ เห็นแก๊สบอกว่า วันนี้เอารถเก๋งมาครับ ไม่ไหวครับขับรถน้ำมันครับน้ำมันแพงครับ เท่าไหร่นี่รุ่นนี้พร้อมดำ ตัวแก่แล้ววายตัวเป็นดอกแก่
เอาอะไรเบอร์8ดิ
บะแมน
เบอร์7
มันเป็นเบอร์7ตัวนี้ ดับเคียงให้มันนะ
โอ้ครับ
ดับเคียงให้มัน
ครับเห็นได้วะ
อันนี้เท่าแก่ขับมาส่งเองนะครับเท่าแก่
มีแต่เจ้าแก่เลยลูกน้องไม่ได้มา
ว่า ลูกน้องไม่มาครับลูกน้องรอ
ลูกน้องแก๊กไม่ได้มาครับ
ลูกน้องรอเก็บเงิน มันก็ลวงเนาะมันก็หัวแฉกมากเนาะโอ้ยปันเป็นเบอร์หนึ่ง มือหนึ่งของอูว่าสัน บ่หัวแฉกหัวแบน
เอาลูกบล็อกเบอร์7นะ
ไปเจนมายังไง
มันจะง่ายเบอร์7อยู่ในนั้นแหละ มันอยู่ในกระปุก โอ้ตรงนี้พับได้ด้วย ก็เอาไปเก็บสีนิดๆขัดสีนิดๆหน่อยๆก็ขัดสีก็
คัสซีได้นะครับคัสซียังไม่บวมไม่อะไรครับ ดูรถดูรอบๆนี่ครับบริเวณริมด้านล่างนะครับคัสซีมันจะบวมจะผุไม่ผุ
เจอกันคลิปต่อไป
ดูบริเวณนี้ครับ
สั่งได้นะครับแบบนี้นะครับสั่งได้ นะครับอยากได้หัวกันซีแบบนี้เราก็จัดให้ได้ นี่ก็จะเอาไปส่งลูกค้านะครับ อันนี้ก็ขาย ก็ทักแชทมาแล้วกันโทรมาก็ได้ครับ0832645540ครับสวัสดีครับ
ที่ไหนก็ขายได้ครับช่วงนี้หน้างานครับรถก็ซื้อหน้างาน อยากได้ถูกแล้วก็ใจเย็นก็ไปซื้อหน้าฝนครับแต่หน้าฝนไม่มีใครซื้อครับ หน้าฝนไม่มีงานนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ ก็สนใจก็ติดต่อได้ครับอันนี้ก็ จะไปส่งแล้วครับ เขาสั่งมาสภาพนี้ได้หมดครับ ราคามันก็แล้วแต่สภาพนะครับ อันนี้หัวยังไม่ได้เก็บครับเดิมๆอยู่เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ